สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะ เดี๋ยวมารีวิวนะครับผมเป็นปรีโมรุ่นท็อปหน้าสีทองนะครับ เป็นตัวท็อปปี 2023 นะครับผม ตัวนี้ผมอัปเดต mid low มาใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวลองมาฟัง เดี๋ยวผม test เป็นแนวลูกทุ่งนะครับ เสียงโปร่งๆกว้างๆให้ดูนะครับนะว่าสามารถที่จะทำได้ไหมนะครับผมแล้วก็ทำได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์กันก่อนนะครับนะ อุปกรณ์ที่จะใช้ test นะครับผมว่า pre ใช้อะไร power ใช้ตัวไหนลำโพงใช้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวไปลองดูตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เริ่มจาก pre นะครับผมก็ตามที่พูดเอาไว้นะครับ ก็จะใช้ตัวท็อปนะครับผม JKT ตัว 2023 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้ากากสีทองนะครับผม แล้วก็ power ขับ sub นะครับ ตัวนี้เป็นงานตลาดนะ ไม่ใช่งานโมนะครับผม ก็ตัว 1,800 วัตต์นะครับ 1 ตัวนะครับผมขับ sub 10 นิ้วนะ แล้วก็ power 2 channel นะครับผมเป็น AB 2 channel นะครับ ไม่ใช่งานโมเหมือนกัน งานทั่วไปเลยนะครับนะ ก็ตัดสัญญาณเป็น full range นะครับ ก็คือเอาเสียงดิบๆนะ ไม่ผ่านเขาเรียกว่าไม่ผ่านชุด cross นะครับ ผมจะเห็นว่าชุด cross ปิดอยู่ทั้งหมดเลยนะครับนะ ทีนี้ลำโพงนะครับ จะใช้เป็นดอก 10 นิ้ว 8 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้วนะครับผม แหลมตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับนะ ก็ เสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงกลางแม่เหล็ก 120 นะครับผม 120 100 100 แล้วก็แหลมจาน 4 นิ้วนะครับผม ก็จะเป็นลำโพงสเปคธรรมดาหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะไม่ใช่เป็นงานโมอะไรเลยนะครับ เป็นสเปคธรรมดาหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมไม่มีดอก horn นะครับนะ ดอกของผมเป็นดอกรถยนต์ธรรมดาหมดเลยนะครับ เป็นดอกเสียงกลางรถยนต์ 4 โอห์มหมดเลยต่อขนานกันเลยนะครับนะ ไม่มีดอก horn นะครับผม แล้วก็แหลมก็ใช้แค่ 2 ดอกนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับนะว่าเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับลูกค้าใส่หูฟังตรงนี้หนึ่งนะ เดี๋ยวผมตัดไปใช้ไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าไมโครโฟนที่ติดปกเสื้อเนี่ยที่ผมใช้พูดอยู่ตอนเนี้ยมันรับเบสได้ไม่ค่อยดีนะครับนะ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ ชุดกลางแหลมก่อนนะครับ
เรียก
ความถี่ตั้งแฟลตนะครับ ไม่ boost ไม่
ได้
cut นะ
ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอา ลดมา5,000เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวเหมือนดังดอกโอโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อย พักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
ชุด sub นะครับเอาความถี่กลางนะ
เก
นุ่มปนแน่นนะครับ
ิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน
ลูกใหญ่ๆหนักนะครับผมลงเหมือนลงพื้นเลยนะครับ
อยู่ได้เพียงแค่20,000 วัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจหน่อย
ถ้าใครไม่ชอบแข็งๆนะครับก็หมุนกลับมานะครับ
คนหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจ
ลูกก็จะลอยๆนุ่มๆนะครับ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจสวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
คือเรื่องเบสเนี่ยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องเบสผมมี cross นะลูกค้าสามารถปรับนุ่มปรับแข็งได้อิสระเลยผมอยากให้ลูกค้าโฟกัสที่จุดเสียงกลางมากกว่านะครับนะเพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับ ลองฟังดูนะเดี๋ยวผมปิด sub ก่อนนะครับ
ผมพี่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะตัวนี้เป็นตัวท็อปของทางร้านนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็ราคาอยู่ 3,890 บาทนะครับโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะแล้วก็ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนเงินก็ไปเก็บปลายทางได้นะครับแต่จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นแจ็คหลังทิฟฟานี่นะ volume กันฝุ่นนะครับผมพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนะเบอร์โทร 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวพร้อมเพย์เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ